ครับสวัสดีครับผมบังดลดลมนัสกาเจ จากเว็บไซต์เกษตรทำกินฮะวันนี้บังดลตะลุยราตรีที่เมืองตรังนะฮะอย่างที่ผมบอกเมื่อกลางวันเนี่ยนะบอกว่า มาเมืองตรังเนี่ยต้องกินโรตี นี่นะ กลางวันแล้วก็กินแล้ว ตอนดึกก่อนเข้านอนเราก็มากินอีกโรตีที่นี่ดังมากนะของเป็นโรตีร้านมุสลิมนะฮะ โรตีเมืองตรังนั้นหาร้านเห็นไหมนะนี่นะฮะนี่นะ ที่นี่มีโรตี 40 กว่าสูตรนะเราไปดูข้างในกันว่าเป็นอย่างไรครับ นี่นะครับ โรตีเมืองตรังนะ เป็น ร้านของเป็นร้านมุสลิมนะ นี่นะ ดูรถจอดเต็มเลยนะ นี่เราไปดูเราสั่งกันแล้วนะ ที่นี่มีอยู่อย่างหนึ่งนะพอเราเข้านั่งปุ๊บขึ้นมานี่เขาจะยก อาหารเขาเรียกว่าคล้ายๆกับออเดิร์ฟนะฮะ ให้เราเลือกเอานะว่าจะกินอะไรนะฮะเนี่ยนะ นอกจากจะมีโรตีแล้วก็ยังมี ขึ้นชื่อก็น้ำชา ติ่มซำนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อาหารจานเดียวนะก็เป็นก็นั่นก็คือฮาลาลหมดเลยนะ เนี่ยพวกเราอยู่ที่นี่นะ นี่นะ วันนี้ เรามาที่บ้านของโกขำนะฮะ นุชิตศิริภัทรานะ นี่นะโรตี
แล้วที่บ้าน
ทุเรียนก็มีนะ
อย่าบ้านอย่าลืมเอาลูกเจไปกันนะ
นี่นะ นี่รายการโรตีทั้งนั้นเลยดูนะฮะ
เจมาบ้านอย่าลืมเอาไปกันอย่าลืมถ้าไม่ถ้าว่าลืมก็ไปบอกเชี่ยงเองก็ได้
ดูเต็มไปหมด 40 กว่าเมนูนะ
40 กว่าเมนูครับ
นี่ 40 กว่าเมนูนี่นะ โรตีอันนี้เขาเรียกว่า
โรตีตบ อัน
โรตีตบจะให้ตบซ้ายตบขวาก็ว่ากันมาบางทีก็กระเด็นออกจากปากเลยนะเนี่ย
นี้ อันนี้โรตีสามจังหวัดชายแดนเลยโรตีระเบิด
อันนี้โรตีระเบิดโรตี 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้
ต้อง เปล่าหรอกจริงๆตอนนี้สถานการณ์ต้องบอกว่าโรตีเขมร
อันนี้ก็คือ
โรตีระเบิด
อันนี้คือโรตี
น่าจะชีส
ชีส อันนี้โรตีกรอบ
โรตีไข่โรตีกรอบ
โรตีไข่โรตีกรอบนี่เราสั่งแค่นี้นะเราสั่งแค่นี้ก่อนเพราะเอาไม่ไหวกลางวันก็โรตี
แล้วตะกี้ก็ไปมื้อนึงแล้วด้วย
กลางคืนก็โรตีก่อนนอนนี่ก็โรตีนะฮะ
มาจังหวัดตรังเนี่ยมี5
นี่นะ
มื้อนะ
เก้า
9 มื้อ
มาจังหวัดตรังผมบอกแล้วต้องกินโรตีคนพาไปก็นี่นะฮะนอกจาก
มื้อ
ลุงขำแล้วโลโกขำแล้วก็จะมี
โกกวน
ลูกชาย
โกกวนครับโกกวนเก่งกิน
อ๋อโกควร
โกกวนเก่งกิน
นะคือคุณพระดอนฮะลูกชายคนโตของลุงขำเองนะ
รองประธานหอการค้าจังหวัดตรัง
อ๋อ รองประธานการค้าจังหวัดตรังด้วยนะนี่นะลูกชายคนโตนะฮะนี่ทำไมที่ตรังเขาชอบกินโรตีจัง
อ๋อไม่ครับก็คือเป็นของทานเล่นกินได้ทุกเพศทุกวัยที่สังคมเมืองตรังเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมเราอยู่ร่วมกัน ทุกเชื้อชาติทุกภาษาเราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขที่ตรังเราเพราะฉะนั้น
อืม
คนทุกที่ก็จะมากินอะไร
ที่
ของด้วยกันได้นะครับ
อื
ก็ที่นี่
ม
ที่เราต้องไปรีวิวร้านอาหาร
เป็นอาหารทางมุสลิมก็เรียกว่าขึ้นชื่อจะเป็นที่รับแขกบ้านแขกเมืองแล้วมีอีกหลายๆที่คนตรังเราทาน9มื้อครับมีที่ให้เลือกทานเยอะ
อืม โอ้โห
ตั้งแต่คุณแหกขี้ตามาตอนเช้าก็มื้อหนึ่งแล้วก็มากินอาหารเช้ามื้อสายมื้อเที่ยงมื้อบ่ายมื้อเย็นมื้อ
โอ้โห
หัวค่ำมื้อก่อนนอนมื้ออะไรมื้อดึกอะไรพวกนี้สามารถทานได้
คนตรังกินเก้ามื้อถ้าผมอยู่ตรังอย่างนี้นะโอ้โหตายในขณะกินวันสองมื้อนะอ้วนขนาดนี้นะนี่ดูดิ
ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคนตรังเวลาถ้าไปหาหมอที่โรงพยาบาลมอที่หาดใหญ่มอสงขลานครินทร์นะครับ เขาก็จะมีโรคฮิตนั่นก็คือหนึ่งโรคหัวใจสองก็คือโรคความดันสามก็คือปวดข้อตามเมื่อเพราะว่าปวดตามข้อเพราะว่าทานเยอะพอทานเยอะน้ำหนักตัวมันเยอะก็เลยข้อเข่ารับหนักไม่ได้
สรุปว่ามาเมืองตรังดีไม่ดีเนี่ย
นี่จุดตอนนี้เป็นจุดชูโรงนี่คือโรตีภูเขาไฟ
เนี่ย โอ้
เดี๋ยวจุดไฟเดี๋ยวจุดไฟ
นี่โรตีภูเขาไฟนะ
ครับ
เดี๋ยวจุดไฟครับ
นี่
นี่นะเนี่ยเคยเจอมานี่เจอครั้งแรกในชีวิตอะโรตีภูเขาไฟที่โรตีเมืองตรังนะอยู่ใจกลางเมืองตรังนะ
เคยเจอแต่ทุเรียนภูเขาไฟ
อ่าทุเรียนภูเขาไฟต้องไปศรีสะเกษแต่ถ้าโรตีภูเขาไฟต้องมาที่นี่
โรตีภูเขาไฟ โรตีระเบิด
เออ
โรตีตกโอ้โหแต่ละอย่างแต่ยังฟังแล้วน่ากลัวนะ
เออ ครับแล้วเนี่ยที่บอกว่า
ลุงพรเคยเห็นแล้วยังครับลุงพร
ผมเพิ่งเห็นครั้งแรกครับผมรู้จักแต่ทุเรียนภูเขาไฟแต่ถ้าต้องการเจอโรตีภูเขาไฟต้องมาจังหวัดตรังเท่านั้น
ลองชิมดูรสชาติเป็นยังไง ผมก็น่าจะเป็นครั้งแรกของชีวิตเหมือนกันอย่าว่าแต่เคยกินฮะ
ว่า
ผมบอกได้เลยเพิ่งเห็นครั้งแรก
ต้องจุดไฟข้างในไหม
ไม่ฮะแค่นี้ก็มัน
นะ
อ๋อ
ทำไปว่าเป็นรูปภูเขาไฟ
เอาลุงขำนี่ญาติผู้ใหญ่ใจดีของเรานะนี่
ภูเขาไฟ ลุงคำครับลุงคำ
นะ ลุงขำนะลุงขำ เจ้าของ
พันยาง
ยางพารานะ
เคที
KT 311อันนี้ก็ ลูก วัวแหวนหัวแก้วที่พามาเรากินโรตีเห็นว่าบังดลเป็นมุสลิมก็เลยพาอาหารมุสลิมขอบคุณมากทั้งสองท่านนะครับ
ไม่แล้วอีกอย่างหนึ่งเรามีเชื้อสายทางมุสลิมด้วยครับผมย่าและยายเป็นมุสลิมแล้วก็มีปู่กับตามาจากเมืองจีน
อ๋อ
นี่คือเอกลักษณ์ของคนตรังเราอยู่กันเราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับ
ลูกผสม
มีความหลากหลาย
มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมความหลากหลายทางเชื้อชาติภาษาโดยเฉพาะเมื่อที่ตรังเพิ่งผ่านวันอารีรายอไปเมื่อวันสองวันนี้เองจริงๆไม่ใช่เฉพาะที่ตรังคือทั่วประเทศและเนี่ยเวลาพอถึงวันอะไรพวกนี้ก็
ครับ
ทางญาติก็ส่งขนมอะไรมาให้ทานอะไรพวกนี้พอว่าเวลาตรุษจีนเราก็แลกเปลี่ยนก็ส่งไปอะไรพวกนี้แล้วก็นี่คือการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเมืองตรังเป็นเมืองน่าอยู่นะครับเป็นเมืองน่ากินเพราะฉะนั้นหากว่าใครสนใจเมืองตรังก็ลองมานะครับแล้วอย่าลืมมาแวะที่โรตีเมืองตรังที่นี่ นะครับ และยังมีของกินอีกเยอะแยะมากมาย มีให้คุณได้เลือกสรร แล้วก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายทั้งทะเลทั้งบนภูเขา และก็ในเมืองซิตี้ทัวร์นะครับ เมืองตรังผู้คนน่ารักครับ เมืองตรังเป็นเมืองสงบ เมืองตรังคือเมืองที่สุดเส้นทางรถไฟสุดสายอันดามัน ถ้าหากว่าคุณไปที่ตรังมาที่ตรัง คุณจะนั่งรถไฟไปได้สุดสายอันดามัน มีเฉพาะที่ตรังเส้นนี้เส้นเดียว แล้วก็สถานีก็เป็น ลักษณะเดียวกับหัวหินเป็นเก่านะครับ มาเมืองตรังทั้งทีต้องมา ลงให้ถึงที่ลงให้เจอของดีเมืองตรังนะครับ ก็มีโอกาสขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับว่ามาเมืองตรังกันเถอะครับคนตรังน่ารักคนตรังใจกว้างสร้างแต่ความดีของตรงนี้เรามีของดีให้ชมมากถ้าคุณไม่ได้มาสัมผัสถึงที่ คุณจะไม่ถึงเมืองตรัง
ครับผมก็มาเมืองตรังแล้วครับ วันนี้นี่นะ
ยังไม่จบ
โรตี
ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟได้กินครั้งแรกในชีวิตที่เมืองตรังนี่เองครับ